สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง กับคุณครูปิยนุชสุขดาษ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนวัดอเนกดิษฐาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขตสองค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถจำแนกรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีได้ค่ะ เอ๊ะว่าแต่นักเรียนรู้จักไหมคะ ว่ารูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีเป็นยังไงเอ่ย แต่ถ้านักเรียนยังไม่รู้นะคะ เราไปเรียนในเรื่องนี้กัน พร้อมๆกับคุณครูกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนเห็นรูปไหมเอ่ย รูปที่คุณครูให้นี้ นักเรียนช่วยคุณครูในการแยกกลุ่มหน่อยสิคะ จะได้กี่กลุ่มเอ่ย ช่วยคุณครูทีนะคะ อ่า แยกให้คุณครูทีนะคะ ว่าจะได้กี่กลุ่มเอ่ย ถ้าแยกได้แล้ว เรามาลองดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่านักเรียนจะแยกได้เหมือนกับคุณครูหรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ คุณครูนะคะ จะแยกได้ดังนี้นะคะ แบ่งเป็นสี่กลุ่มนั่นเองนะคะ แยกได้ลักษณะดังนี้ค่ะ มีทั้งหมดกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มสอง กลุ่มสาม และกลุ่มที่สี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่า เอ๊ะ ทำไมคุณครูถึงแยกได้สี่กลุ่มเอ่ย ไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ มีทั้งหมดสี่รูปนะคะ มีรูปสีเหลือง สีฟ้า สีเขียว และสีส้มนะคะ ทำไมสี่รูปนี้ถึงจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน มาดูกันเลยค่ะ จุดแรกเลยนะคะ ที่เราสังเกตคือจุดนี้นะคะ ของรูปสีเหลืองนั่นเองรูปแรกนะคะ คือเส้นตรงเส้นที่หนึ่ง เส้นตรงเส้นที่สอง เส้นตรงเส้นที่สาม มีอยู่ทั้งหมดสามเส้นนะคะ เชื่อมต่อกัน ทำให้เกิดมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง และมุมที่สามนะคะ รูปสีเหลืองนี้มีทั้งหมดสามเส้นตรงหรือว่าสามด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็มีสามมุมนั่นเองค่ะ เราไปดูรูปสีฟ้ากันเลยนะคะ รูปสีฟ้าก็มีเส้นตรงเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สามเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง และมุมที่สามเช่นเดียวกันนะคะ มีสามด้านและสามมุมเช่นเดียวกันกับรูปสีเหลืองนั่นเองนะคะ เราไปดูที่รูปสีเขียวกันเลยค่ะ อ่ามีเส้นตรงเส้นที่หนึ่งเช่นเดียวกัน เส้นที่สอง เส้นที่สาม และมีมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม เช่นเดียวกันกับรูปสีเหลืองและรูปสีฟ้านะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสีส้มนั่นเอง ก็จะมีเส้นตรงเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง และเส้นที่สาม เช่นเดียวกันกับรูปสีเหลือง สีฟ้า และสีเขียวนะคะ มีมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง และมุมที่สามนะคะ เช่นเดียวกันกับรูปสีเหลือง สีเขียว และสีฟ้านะคะ ทีนี้ทั้งสี่รูปนี้มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือ มีทั้งหมดเส้นตรง สามด้านด้วยกัน และมีมุมทั้งหมด สามมุมด้วยกัน เขาจึงเรียกว่ารูปเรขาคณิตชนิดนี้คือ รูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ รู้หรือยังเอ่ยว่าทำไมสี่รูปนี้ถึงจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นเองนะคะ เรามาดูกลุ่มที่สองกันเลยค่ะทำไมสี่รูปนี้ถึงจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มที่รูปแรกนะคะ รูปสีเขียวนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ มีเส้นตรงเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ หรือเรียกว่าสี่ด้านนั่นเองนะคะ และมีมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่นั่นเองค่ะ ไปต่อกันรูปสีเหลืองกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ หรือมีทั้งสี่ด้านนั่นเองนะคะ มีมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม และมุมที่สี่นะคะ รูปสีเหลืองก็มีทั้งหมดสี่ด้านสี่มุมเช่นเดียวกันกับรูปสีเขียวนั่นเองนะคะ ไปต่อเลยนะคะ อ่า มาดูรูปต่อไปค่ะ รูปสีส้มนะคะ ด้านที่หนึ่งหรือเส้นที่หนึ่งนั่นเอง เส้นที่สอง เส้นที่สาม และเส้นที่สี่นะคะ มีมุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม และมุมที่สี่ เช่นเดียวกันกับรูปสีเขียวและสีเหลืองนะคะ รูปสุดท้ายนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม และมุมที่สี่นะคะ มีทั้งหมดสี่ด้านและสี่มุม เช่นเดียวกันกับรูปสีเขียว สีเหลือง สีส้มนะคะ อ่า แต่ว่านักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าลักษณะของมันนั้นแตกต่างกัน เพียงแต่สิ่งที่เหมือนกันคือมีสี่ด้านเหมือนกัน และมีสี่มุมเหมือนกันนั่นเองนะคะ เขาเรียกรูปเลขาคณิตชนิดนี้ว่ารูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ รู้หรือยังเอ่ยว่าทำไมมันถึงจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน มาที่กลุ่มที่สามกันบ้างนะคะ กลุ่มที่สามก็จะมีสี่รูปเช่นเดียวกันนะคะ แต่เอ๊ะว่าแต่นักเรียนสังเกตเห็นไหมเอ่ยว่า รูปทั้งสี่รูปนี้มีลักษณะเหมือนกันเลย แตกต่างกันแค่ขนาดของมันที่มีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่เท่านั้นเองนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าทำไมสีรูปนี้ถึงจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน สีรูปนี้จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เพราะว่ามีลักษณะเส้นโค้งกลมมนนะคะ ไม่มีมุม ไม่มีด้าน และไม่มีเส้นตรงนั่นเองนะคะ อ้าว มาดูสีเหลืองนะคะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่มาหน่อย ใหญ่สุดเลย สีฟ้ามีลักษณะเช่นเดียวกับสีเหลืองทุกประการ เพียงแต่ว่ามีขนาดเล็ก สีเขียวมีขนาดใหญ่กว่าสีฟ้าขึ้นมาหน่อย ก็จะมีลักษณะเดียวกัน นั่นก็คือมีเส้นโค้งกลมมนนั่นเองนะคะ รูปสุดท้ายสีส้มก็ใหญ่กว่าสีเขียวมาหน่อยนึง ก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันกับรูปสีเหลือง สีฟ้าและสีเขียวทุกประการ ยกเว้นแค่ขนาดเท่านั้นเองนะคะ สีรูปนี้จะเรียกว่าวงกลมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย รู้หรือยังว่าทำไมสีรูปนี้ถึงจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันคะ มาถึงกลุ่มสุดท้ายกันแล้วนะคะ ในกลุ่มสุดท้ายนะคะ ก็จะมีสีรูปเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนสังเกตสิคะว่าทำไมสีรูปนี้ถึงจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เอ๊ะ สังเกตดีๆนะคะ สีรูปนี้เหมือนกันเลยนะคะนักเรียน เพียงแต่ว่าแตกต่างกันที่ขนาดเท่านั้นเอง ที่มีขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะคะ มาดูที่รูปสีเหลืองกันเลยนะคะ รูปสีเหลืองจะเป็นเส้นโค้งมนนั่นเองนะคะ คล้ายๆกับวงกลม แต่แตกต่างกันที่ว่ารูปนี้จะมีลักษณะเรียวและรีกว่าวงกลมนั่นเองนะคะ ไปดูที่สีเขียวกันเลยค่ะ สีเขียวก็จะมีลักษณะเช่นเดียวกันกับสีเหลืองนั่นเองนะคะ สีส้มก็มีลักษณะเดียวกันกับสีเหลืองและสีเขียวนะคะ สุดท้ายสีฟ้ามีลักษณะเช่นเดียวกันกับสีเหลือง สีเขียวและสีส้มนั่นเองนะคะ ทั้งสี่รูปนี้จะเรียกว่าวงรีนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ผ่านมาแล้วทั้งหมดสี่กลุ่ม นักเรียนสามารถแยกได้ไหมเอ่ย ว่าอันไหนเป็นรูปสามเหลี่ยม อันไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยม อันไหนเป็นวงกลม และอันไหนเป็นวงรีเอ่ย ถ้านักเรียนสามารถแยกได้นะคะ เราไปลองทำกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ กิจกรรมนี้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้านักเรียนเห็นรูปที่คุณครูโชว์ขึ้นมาดู นักเรียนสามารถเลือกตอบได้นะคะว่ามันคือรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม หรือวงรีค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว รูปที่หนึ่งค่ะ เอ๊ะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม หรือวงรีคะ ตอบได้ไหมเอ่ย ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ รูปนี้คือรูป วงรีนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย ตอบถูกกันไหมคะ ถ้าข้อนี้ยังตอบไม่ถูก ลองข้อต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ รูปต่อไปนะคะ เอ๊ะ ว่าแต่รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย ตอบกันได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ รูปนี้คือรูป สามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ รูปนี้คือรูป วงกลมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ รูปนี้คือรูปอะไรเอ่ย ตอบได้ไหมคะ ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ รูปนี้คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกันทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย แต่ยังไม่หมดนะคะ ยังมีกิจกรรมต่อไปอีกค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาที่กิจกรรมนี้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตเส้นขอบสีแดงนะคะ ว่ามีลักษณะคล้ายกับรูปเลขาคณิตชนิดใดเอ่ย แล้วให้นักเรียนเลือกตอบนะคะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม หรือวงรีนะคะ ไปดูที่รูปที่หนึ่งกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่งคือรูปหมอนนั่นเองนะคะ สังเกตที่เส้นสีแดงนะคะ ว่าเป็นรูปเลขาคณิตชนิดใดเอ่ย ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ รูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ ไปดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ กล่องนมนั่นเองนะคะ สังเกตที่เส้นสีแดงนะคะ ว่าเป็นรูปเลขาคณิตชนิดใดเอ่ย ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ คือรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ คือรูปลูกแก้วนั่นเองนะคะ ดูที่เส้นสีแดงนะคะว่าเป็นรูปเลขาคณิตชนิดใดเอ่ย ติ๊กตอก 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 เฉลยนะคะ วงกลมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ รูปสุดท้ายแล้วนะคะ รูปสุดท้ายคือรูปกระจกนั่นเองนะคะ สังเกตที่เส้นสีแดงนะคะ อ่า ช่วยกันคิดนะคะว่ามันคือรูปเลขาคณิตชนิดใดเอ่ย ติ๊กตอก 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 หมดเวลาค่ะ คำตอบคือ วงรีนั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย นักเรียนสามารถแยกได้ไหมคะว่าอันไหนเป็นรูปสามเหลี่ยม อันไหนเป็นรูปสี่เหลี่ยม อันไหนเป็นวงกลม และอันไหนเป็นวงรีคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนั้นก็คือ รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม และวงรีนั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนไปเจอสิ่งของต่างๆ นักเรียนก็จะสามารถบอกได้ว่าสิ่งของนั้นมีลักษณะคล้ายรูปเลขาคณิตชนิดใดนั่นเองค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดไว้ให้นักเรียนได้ทำนะคะ โดยเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เล่มสอง แบบฝึกหัดที่ เก้าจุดสาม หน้า สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ